สวัสดีแล้วก็ทักทายคนที่รักรถไฟทุกท่านครับ วันนี้เรามาชมขบวนรถเร็ว 139 นะครับผมก็ ที่เราถ่ายอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นในเขตอำเภอกันทรารมย์นะครับ จังหวัดศรีสะเกษ ก็จุดที่เราถ่ายครับจะเป็นจุดตัดทางรถไฟครับใกล้กับ วิทยาลัยเทคนิคกันทรารมย์นะครับผม ก่อนตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 5กว่าๆนะครับผมก็จะมีขบวนรถเร็ว 139 มานะครับ ตอนนี้เราก็ได้ตั้งกล้องรอนะครับ เดี๋ยวเราจะรอดูริ้วขบวนว่าจะ สวยงามขนาดไหนนะครับผมสำหรับขบวนรถเร็ว 139 ที่กำลังจะผ่านตรงนี้นะครับ จุดสังเกตของขบวนรถเร็ว 139 นะครับ ก็จะมีรถนั่งและนอนปรับอากาศชั้นที่ 2 นะครับ พ่วงมาด้วย 2 ตู้นะครับผม ถัดมาก็จะเป็นขบวนรถด่วนขบวน 72 ครับ ก็ออกจากอุบลราชธานีในเวลา ตี 5:40ครับ ก็จะถึงสถานีรถไฟกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ก็เวลา 14:30 นาทีนะครับ ก็เป็นขบวนรถด่วนที่ออกเช้ามากๆเลย ส่วนขบวนถัดมาที่กำลังเห็นอยู่นะครับ ก็จะเป็นขบวนรถด่วนพิเศษ 23 นะครับผม ก็ขบวนนี้ออกจากต้นทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ในเวลา 3 ทุ่ม 5 นาทีนะครับ ก็จะไปถึงสถานีไฟ อุบลราชธานีเป็นสถานีปลายทางก็คือเวลา 6 โมง 40 นาทีนะครับ ตอนนี้ก็รอดูริ้วขบวนนะว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับ ก็ตอนนี้รถไฟมาถึงสถานีรถไฟกันทรารมย์ก็ รอหลีกกับขบวนรถด่วน 71 นะครับที่ผ่านไปตะกี้นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6 โมงครับก็ รถไฟก็จะ มารอหลีกกันที่สถานีรถไฟกันทรารมย์นะครับ ก็คือจะเป็นขบวนรถด่วนพิเศษ 23 แล้วก็ ขบวนรถด่วน 71 ครับด่วนกับด่วนมาเจอกันนะครับ ตอนนี้ก็รอชมขบวนรถด่วนนะครับอีสานวัฒนานะครับผมขบวน 23 ที่กำลังจะ วิ่งผ่านกล้องนะครับ ก็น่าจะอีกสักพักหนึ่งครับ เนื่องจากว่าผมก็ได้ซูมเข้าไป ไกลพอสมควรนะครับผมก็คือจากจุดตัดก็ ไกลครับประมาณ กิโลนิดๆนะครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับขบวนรถด่วนพิเศษ 23 นะครับ ถ้าชอบไปยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็ขบวนถัดมาครับก็จะเป็นขบวนรถเร็ว 136 นะครับ ก็ต้นทางออกจากอุบลราชธานีนะครับ จะผ่านจุดตัดบ้านหนองมะแซวนะผม ตอนนี้ก็ได้ตั้งกล้องรอนะครับ ก็จะมีน้องโบกมือทักทายพคลนะครับ น้องคนนี้ก็มีเพจชื่อริมรางนะครับ อาจจะช่องยังไม่โตเท่าไหร่ ยังไงก็ช่วยเข้าไปกด Subscribe แล้วก็กด Follow ให้หน่อยนะครับผม ในขณะที่ขบวนรถไฟวิ่งผ่านนะครับ กล้องที่แอดตั้งทิ้งไว้ก็ได้ล้มลงเรียบร้อยนะครับ แสดงถึงความเร็วรถที่วิ่งมานะครับผม ส่วนขบวนถัดมาก็จะเป็นขบวนรถเร็ว 135 นะครับ ตอนนี้เราก็เดินเข้ามาถ่ายกันกลางป่านะครับผมอาจจะไม่ใช่ป่าทึบมากนะครับ แต่ก็ให้ feel เหมือนอยู่กลางป่านะครับ จุดที่เราอยู่ก็จะอยู่ใกล้กับบ้านหนองบัวไซวานนะครับ ก็อยู่ในเขตอำเภอกันทรารมย์เหมือนกันนะครับผม